การปั่นผักและผลไม้ทานรวมกัน เราจะได้ประโยชน์ไม่เป็นโทษต่อร่างกายก็ต่อเมื่อ เราเลือกส่วนผสมของผักและผลไม้ที่สามารถปั่นรวมกันได้อย่างเหมาะสม เมื่อพวกเขาเข้ากันได้ดี ร่างกายเราก็จะได้รับประโยชน์สูงสุด มีสุขภาพที่ดีจากการดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นนั่นเองค่ะ เช่นสูตรน้ำผักผลไม้ปั่นที่จับคู่กันได้ดี ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กล้วย มะม่วง น้ำนมถั่วเหลือง เป็นสูตรที่จะให้พลังงานสูง อิ่มนาน เหมาะเป็นมื้อเช้าหรือหลังออกกำลังกายได้ค่ะ รสชาติจะหวานนวล กลิ่นหอม ทานง่าย ย่อยง่าย แถมไม่มีกรดมากอีกด้วยนะคะ สอง ผักโขม แอปเปิลเขียวกับน้ำมะนาวนิดหน่อย สูตรนี้มีสรรพคุณดีท็อกซ์ ล้างลำไส้ วิตามินซีสูง รสชาติเปรี้ยวหวานสดชื่น ใยอาหารสูง ไม่ทำให้ท้องอืดค่ะ สาม แครอท แอปเปิลแดง ใส่ขิงสดเล็กน้อย สูตรนี้มีสรรพคุณบำรุงสายตา ต้านการอักเสบ กระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ รสชาติจะออกหอมหวานน้อยๆ ซ่าเบาๆ ขิงยังช่วยลดแก๊ส ป้องกันแน่นท้องด้วยนะคะ สี่ สับปะรดแตงโม ใบสะระแหน่ สูตรนี้มีสรรพคุณขับปัสสาวะ แก้บวมน้ำ ทำดื่มช่วงอากาศร้อนจัด จะสดชื่นมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะรสชาติจะหวานเย็นชื่นใจ หากไม่ผสมโปรตีนหรือนม จะปลอดภัยต่อกระเพาะเรานะคะ ห้า แตงกวา แอปเปิ้ลเขียว น้ำเลมอน สูตรนี้มีสรรพคุณลดบวม ล้างพิษ ลดความดัน รสชาติจะออกแนวคลีนคลีน สดชื่น ไม่มีกรดจัด ย่อยง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ หก องุ่นแดง บลูเบอร์รี่ กล้วย สูตรนี้มีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระสูงมาก แถมบำรุงสมองและผิวพรรณด้วยค่ะ รสชาติจะหอมหวานอมเปรี้ยว แถมยังช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหารให้เราอีกด้วยนะคะ ส่วนผสมทุกสูตรสามารถใส่ปรับตามชอบของแต่ละท่านได้เลยค่ะ